กุหลาบชมพูบานแล้วนะคะ ดูเอาเองแล้วกันค่ะ สวยไหมคะ อันนี้อีกช่อหนึ่งนะคะ เขาเตรียมจะบานแล้วค่ะ น่าจะ 2-3 วันนะคะ ช่อนี้ เห็นไหมคะ โอ้ แต่ช่อนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้ในสวนนะคะ นี่อีกช่อหนึ่งค่ะ อัญชันก็งามนะคะ อัญชันค่ะ นี่กล้วยกันทรีค่ะ สีเหลืองสดใสเลย คือต้นเศรษฐีนะคะ บานแล้วค่ะ ช่อน่ารักมาก เดี๋ยวพาไปชมอีกกอนะคะ นี่กอนี้น่ารักค่ะ กอนี้สวยมาก ก็จะสมบูรณ์นะคะ มี5ใบเขาจะมี5แฉกนะคะ สวยค่ะ สวยมาก นี่กวักมรกต กำลังแตก ใบ ออกมานะคะ สีสวยมาก นี่ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นต้นพริก แวะมาชมโรสอีกรอบหนึ่ง สวยจริงๆ แต่ดอกเล็กไปหน่อยค่ะเพราะว่าเขาออกแล้วออกอีกนะคะ แบบ กระถางนี้ คือแบบ โอ้ยออกดอกเป็นสิบๆรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวพาชมใบยะนางนะคะ ใบยะนางในสวนงามมากค่ะ ลายเขาจะเนี่ยค่ะ ลายเขาจะด่างๆนะคะ สวยอะ เนี่ยค่ะ นี่ลายเขาจะอย่างเงี้ย แปลกดีนะคะ นี่ค่ะ เขาเลื้อยตามต้นกระถินนะคะ ดก กระดุมทองค่ะ กระดุมทองตรงนี้สวยจัง ดอกมะลินะคะ ก็บานกับเขาน่ะ ขาวละมุนนะคะ นี่ต้นงาช้างนะคะ งาช้างงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ดูลำต้นเขางอกเต็มเลยนะคะ คนชอบต้นไม้ค่ะดูนะคะว่าเขาต้นสูงแค่ไหน โอ้ นี่คือต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับ ลิ้นมังกรนะคะ ก็จะกลมๆค่ะสวยค่ะตาเปล่ายิ่งสวยนะคะ นี่ค่ะยาวมากเลย นี่มะม่วงหาวมะนาวโห งามนะคะกำลังแตกช่อแตกกิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ กินลูกเขาแล้วนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห แบบอยากให้ติดลูกไวๆนะคะ อยากกินน่ะชอบอ่ะชอบมะม่วงหาวเนาะชอบน้ำไปคั้นน้ำอร่อยค่ะ นี่ใบยะนางอีกเถาหนึ่งนะคะเขาเลื้อยมาตรงนี้ นี่อีกเถาหนึ่ง อุ้ยดกอะใบยะนางนะคะอันนี้แตกยอดอ่อนๆเลย เห็นไหมคะ วันนี้พาชมสวนนะคะ กะเพราก็มีนะกะเพราค่ะ พืชสมุนไพรในครัวนะคะเวลาจะทำ ผัดกะเพราก็เก็บในสวนเลยนะคะแบบสดดีหอมด้วย รีวิวสวนหน่อยค่ะพืชผักสวนครัว มาชมดอกไม้นะคะดอกไม้ประจำสวนเราขวัญใจ บ้านเราคือดอกพุดตานนะคะกับกุหลาบ แต่ตอนนี้วันนี้เขาบานสีชมพูเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าพุดตานนี่บ่ายๆก็จะกลายเป็นชมพูนะคะ พอดีกุหลาบชมพูเราก็บานเหมือนกัน เดี๋ยวไปชมอีกดอกหนึ่งวันนี้บานน้อยค่ะ2 ดอกเอง ดอกนี้ก็สวยนะดอกเนี้ยดอกนี้เขาจะเหมือนเผยให้เห็นเกสรเขานะคะเห็นไหมคะ เกสรเขาจะอยู่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะคะ สวยๆสีชมพูสีชมพูสดๆเลยอะ มาดูต้นข่านะคะอันนี้คือใช้ต้มยำอร่อยมากค่ะ เวลาจะต้มยำก็มาขุดเอาแป๊บหนึ่งค่ะดินเขาล้วนขุดง่ายนะคะ นี่ค่ะดกมากเยอะด้วยแอมผีเสื้อมาแล้วผีเสื้อมาแล้ว มาฉันถ่ายด้วยอยู่ไหนอยู่ไหน บินเข้ามาสิคะ อีกสักรอบนะคะ สวยจริงนะ สวยจริงๆ ต้นวาสนานะคะ กำลังงามเลย ลิ้นมังกรที่บ้านปลูกไว้นะคะ หนึ่งกระถางค่ะ นี้ดอกไม้สีแดงนะคะ สดดีนะคะ สวยสวย พุทธรักษาสีแดงนะคะ โอ้สวยจริงๆนะ จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด ต้นใหญ่มากนะ เห็นไปปลายไหมคะนั่นค่ะ เรียนปลูกเองนะคะ ครบเลยค่ะ เครื่องต้มยำนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ มะละกอโตแล้ว ลูกใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะวันหลัง อันนี้โตแล้วนะคะ ต้นพริกขี้หนูนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักเกือบโค่นเลยนะคะ พี่ลินต้องเอาไม้มาค้ำไว้ตากฝนเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ เปียกหมดเลย ยอมค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาโค่นนะ แบบเสียดายค่ะ เขาดกมากเลยนะคะ